บายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคน FC สุขุสุขคนเมื่อนี้กะมีสาวสวยคนดังมากินข้าวอยู่ห้าง
สบายดีอันนี้สาวผมยาว
สอบ น้องอลิส
สบายดีน้องน้อยสาวลาว
โอ้สวยๆกันเลยเนาะ
แมนแมน
เขาเขาต้องหันบ่นุ่มหล่อนะเขาต้องหันบ่
หัน
หันเนาะอืมพวกแกอยากกันนะผู้บ่าวโอ้ย
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีเพิ่งอากอย
บายดีอาลีทำไง โอ้อาลีจักเด
แห่แห่ทำใหญ่แห่บ่
สบายดีสบายดีครับสีบันปีนก็ต้องสองเถื่อวะ
ฮะสองเถื่อบ่
วันนี้ถือโอกาสมากินข้าว
หนุ่มหล่อเพิ่นกาเป็นเกียรติเนาะมันเป็นเกียรติของห้างเจ๊ขาวเนาะ
อ่าเป็นเกียรติคนนั้น
เป็นเกียรติอย่างสูงต้องใส่คำนี้
โอ้ย
ฮะอ้าวอ้าว
ถือโอกาสมากินข้าว
อย่าลืมไปเด้อ
มื่อนี้บ่
สิเข้าไปอันเพื่อนอาลั่นอีกเนาะซึ่งว่าสิพาอันพวกนี้ไปถ่ายคลิปอยู่ใน
อืม โอเค
เจ้าเข้าตำลังเด้อ
ได้ได้ได้
คันเจ้าบ่เข้าพร้อมกันก็
ได้ได้ได้
เออ เอาไปลินเฮาก็บ่เคยมาลินแท้นี่เด้
โดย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 
อยากไปตูดอีกนะมันเนี่ย ไปตูดหัวงูอาลัน
ไปจุดหัวงัวบ่
ไปหมางนำกัน
ไปมั่งหัวงัวบ่
แม่
โอ้เอาสัญญาสหาผู้บ่าวให้ให้บาจังใด
เด้ไอไอคำชีเราโสดนี่
กอย
นี่โชว์ได้นี่
ขอแบบว่าได้บ่
มือกับท้องขาดแล้ว
ขอแบบว่าบ่เลือก
ขอแบบว่า อันนี้เราเหลือกบ่
ฮะ
เราเหลือกบ่
คำสีเพิ่นหล่อเนี่ยเพิ่นเลือกเพิ่นว่าเอาเจขาว มักเพิ่นได้โดนแล้ว มักเพิ่นตั้งแต่เพิ่นอยู่สมัยสี่ห้าปีก่อน เห็นเพิ่นโอ้ย
ตั้งแต่อันไปหาอัน
ตั้งแต่ ไอ้
รีวิว
บ่แม่นว่าตอนนั้นแม่นแม่นแม่น
แม่แต่แล้ว
ตอนนั้นเพิ่นมักตีเวียดลาย
หมอเรื่องใหม่ซะไปวะ
บ่แม่นว่าเรื่องใหม่หรือว่าเรื่องนี้แหละ
หยอกหยอกหยอก
เออเอาเรื่องใหม่ซะ
อ่ะเรื่องเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหยอก
เรื่องยอเรื่องยอ
อ๋อ เรื่องหยอกเนอะ
ผสมจริง
หยอกเห็นหน้ากันแต่เรามาขอไปเรือไปเลยเนาะ
ก็ สิมักอาลี่กันนะ มีคนแนมอยู่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่แบบยิ้มอยู่ฮะ
งามเนาะกล่องแล้วเนาะ
เนาะสิมักอาลี่ แต่มีคนแบบยิ้มกินข้าวกินปีกไก่ฮันจะข้าวกันยิ้มอยู่
เอาอันนี้ก็ได้
นะ
อันนี้กำลังปาเมียมาผู้ได้ตามใจกับอันนี้กำลังอยู่นะ
อ๋อโสดแล้วเหรอ ฮะ
สู้แล้วนี่
บ่
กำลังปาเมียมามันมา
แล้วสิแล้วสิมักข่อยอยู่บ่แล้วสิมักข่อยอยู่บ่
ยังอุ่นๆอยู่ได้ของผมเลย
นะ
ต้องต้องต้องจับบ้างบ่ต้องอุ่นๆใช่ปะอุ่นใช่ปะ
จับเบิ้งเลยยังอุ่นๆนะฮะ
ยังอุ่น
มันมันจะเป็นสีนิ่มๆตึงๆขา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 
อ๋อนิ่มๆตึงๆขาเนาะ
เจ๊เจ๊บอกว่าคันนั้นหาผู้บ่าวให้ได้เจ๊ให้กินปิ้งไก่หมดฉาดเลย
บ่ตลอดซี่ตลอดซี
ตลอด่ซี่
ตลอดซี่
โอ้ครับตลอดศาสตร์เนี่ยห่วยศาสตร์นะเกิดมามากินใหม่นะ
สันหนามาเลยก็พี่
อยากได้ลอยๆ
กินตลอดศาสตร์
ต้องให้อาริต้าหาใหายอาริต้าผมบรับปากเลย
เอาแล้วนะ เพราะว่าอาลีนี่ก็ปะเมียมาใหม่ๆอยู่ เจ้าก็ฮะอยากได้ผู้บ่าว
อืม
ผู้ดีมาประจบกันเลยนี่
ยามใจยาม
โอ้ยจะเป็นยัดเยียดกันเหรอ
เอามันอยู่นำ เอาอีหลีแหละ เจ้าบ่มักบ่คนสักลาย
ก็หมักอยู่ได้ต้องซื้อต้องซื้อเหล้าใจอยู่ได้
มันเอาแพงๆบ่
เออส่งซีแบบว่าเนาะหื่นหื่นนิดนิด
แถมเป็นสางสักลายอีกซาดิสอีกได้นี่เราเช่าเข้มแท่งเจ้า
ๆหมัก โอ้ยอยู่ในหมักได้
มักบ่เรื่อง
แล้วหมักแพงบ่
บ่มักแท่งจะได้ละมักสักลายให้เขา เออ
เข็มสิใหญ่
เออเข้มกับเข้มช่องเข้มสามเป็นนัมเบอร์
เดี๋ยวเบิ่งก็เบิ่งแต่มันตกน้ำเสือเลยพอแห้งเลยนะ
ซ้ำนี่บ่
อ่ะเบิ่ง มันเกี่ยววะเกี่ยววะ
เนาะ
เสื้อผ้าได้แต่งีบแล้วเสื้อผ้า
ซ้ำนี่ซ้ำนี่
เออ
ของมันฮะ
ซ้ำได้ซ้ำนี่
นี่ เนื้องอก
ไอ้
เนื้องอกอยู่ใน
นี่นี่นี่ซี่แบบนี้ปะ
เรียกว่า
คนนี้ประธานน้ำ
เออ
คิดว่าเค็ม
กินมาจากโตมันนี่กินมาจากโต
สอง
โอ้เพิ่นมาสองคนก็กินสองโตบ่เพิ่นมาหกคนบอกพิษ
กินบ่เบิดสับแต่เบิ่งนี่
เอากลับบ้าน
หอกลับบ้านหอกลับบ้านยัง
อันนี้บ่แม่นของเรือได้กินบ่เบิดนี่
อันนี้ขนมเจ้าให้บ่เนี่ย
ว่ามันคงเรือกินมาเบิด
ฮะได้ได้กินได้กินได้ซื้อมาเมื่อคืนนี่
มันก็ถือใจใช้ตู้แต่ว่า
เราป่าซื้อเราป้าไว้
ชูเปลี่ยนสื่อซะสบายดีครับซีใช้ตูดใช้ตูดเอแล้วก็ใช้ตูดบีไปนำกัน
เอาซีบ่มีบ่
บ่มี
อ๋อเพราะว่ามีคนคุมแล้วมันว่า
แมนแมนไปไปบ่ได้
ติดคุกแล้ว
ติดคุกแล้วนะเมื่อน่ะเห็นเห็นคลิปยังไปหยุมกันฮะ
เออมันหลักส่องผู้สาวในติ๊กตอก
โอ้เป็นยังไง
ป้ามาให้
ปากเพิ่นบ่หยุมเพิ่นยังไง
ได้หนาบาปเห็นบ่ดิ
เป็นยังไงอาการตอนแบบคือปบ
ถือกระแม่
ป้าต้องหันขางด้วยต้องหันขางด้วยป้าคุณอ่ะป้าเล็บอาริต้าขูดนี่เป็นแสกเลยเนี่ย
เล่น อ้าวเพิ่นเบิ่งอืม
เออ
เขาก็รออยู่บ่
ฮะต้องถาม
รอ
FC เบิ่งหล่อบ่
มันก็รอ
มักบอแบบแบบเผิงแบบดำๆเหลืองๆแถวบ้านเรามีลายเด้
อ๋อนึกว่ามักบ่แบบแอปเพิ่ง
แบบว่าเอ้าคนใน
ค่อยว่าคนนี่เพิ่นเอาบ่ได้เลยเด้
บ่ได้แล้วแบบว่าคนคนแถวบ้านในเผิงหาหน้าตาอยากคล้ายๆคือกันเบิดเด้ไอ้น้องพี่น้องพา
บ่ได้แล้ว อีหลีบ่ ไปไปเมื่อใดน่ะไปไปเยี่ยมบ้านเพิ่งแล้วไปนำได้บ่
เหยาะเซฟตาใช่
ไปบ่
ได้บ่
เซฟตา
เซฟต้าผู้ใด
มีแต่คนดำในบ้านเขา
เซฟตาอันนี้อันตาอุ้ยอันนี้ได้อยู่
ดำน่ะดีเนาะ
แม่
อันนี้ได้อยู่
ดำดีซีเปอร์เซ็นต์
ขนาดน้องน้อยไงชอบคนดำคนขาวเบิ่งผิวออร่าเพิ่นนะมักคนดำบ่หรือมักคนขาว
เฮ็ด
แน่ได้ก็ได้
อาลีเด้
แม่
ยังน้อยว่าหรือว่า
อาลี อาลีโอเค
ฮะ
นางน้อยก็ชอบคนอยู่ตรงหน้า
โอ้
บ่ห้าแล้วโอ้เบื่อ
เลี้ยก็ปินหน้าก็หากันอยู่นี่สินี่
เออ
บ่ห้าจังวะ
เออต้องห้าบ่
เมื่อวานนี้คอกันเป็นแฟนนี่ได้ตัวเขาในคลิป
ดีบ่ว้าว่าละคนโลก ยินดีนำเด้อ
ใส่ใส่ชื่อคลิปกะ
ตอนทำมีน่ะส่งคนแล้วส่ง
ใส่ชื่อคลิปไปได้ก็
ซื้อคลิปมาอย่างไร
ขอสาว
สาวแต่งงาน
ขอ
ขอสาวเป็นแฟนเลยขอสาวแต่งงานอลี่
ที่สปปลาว
อาลี่กับพึ่งปาเมียเนาะก็มีความสุขกับหม่องนั่นแหละ
แบบอิสระเลยทุกคน
เอออิสระ
แต่ก่อนนั้น
น้อยยืนขึ้นเบิ่งหันเพิ่นนั่งในธรรมดาตอนเพิ่นลุกยืนขึ้น
ยากจะไป
เอวเป็นเอวโอ้โห
ปลา โอไปแนมเอล
อิจฉา
แนมเอลเลย
เนาะ มันหนาวแล้วปอดก็บวมเนาะ
อืมปอดบวม
ปอดบวมบ่
บวมน้ำ
เดินหาหาเดินหา
บวมน้ำแห้งบวมน้ำแห้ง
เดินชีเดินหายังหนาวนะ
แม่น
ชัวร์
คำซีกินกับอื่นอะไรเอือกเอือกเอือกอยากกินอย่างเนาะ
ก็ว่าตูดอีเดนี่กินแต่เทว่ากินบ่หยุดบ่
กินเลยกันแนม กินเลยกันแนม
บ่
กินบ่ทุกบ่เศร้าเอากระดูกมานำ
เอากระดูกมานำเนาะใส่ถุงให้
อิ่ม
อิ่มบ่
อิ่มเลยเริ่มออกเงินสำคัญได้
เอ้ยจือวะ
หาจากลูกไปเราได้ไปห้องน้ำนะฮะ
เว้ย กูกำลังจะบอกมึงว่ากูจะไปถ่ายรถเด้อ
พาลูกอย่าพาลูก
ใจเงินก่อนบ่
หยุดหยุด
นั่งก่อน
แซ่แซ่
แซ่ระบบแซ่
โปเตโต้แม่
ห่างใช่บ่
บนเก่าบนเก่าแอบแอบแอบเพิ่นอยากไปทำท่าปัดเพิ่นเคยมาแล้ว
เออ
หยอกกันหยอกกัน
ไปกดไอ้มัน
ตัวกับตัวบ่ได้
ไม่เพิ่นนะอิ่มแล้วบ่
อุ้ยนั่งไม่สุภาพเลย
อือหือนะกล้องมาต้องสวยทันทีนะ
เฮ้ยลงหน่อยเอาดู
ต้องเข้าแมวสุด
ลงหน่อยแล้ว
ไม่ได้ขมว
ไปสแกนก่อนเด้อ
ไปสแกน
ซ้ำ
อยู่ไซ
บ่อยู่วัดเก้าอยู่บันเก้าอยู่บันเก้าได้ได้
ขมวซ้ำ
เอามือทำได้ดิกินหมดลง
ได้ได้เอาเอาวะเลยเอาไปเอาเบื่อติ๊บหนึ่งก็ได้
เอาเหรอ
เอาเพื่อกินเด้หรือเอาใส่ถุง
ว่าวยอ
ของเรา
เห็นลง
ใส่ถุงบ่นึกว่าติ๊บข้าวเมื่อบ่เอาเมื่อแล้วมาส่งอย่าให้มาอีก
เป็นของกลางนะ
เป็นของกลางก็จะต้องก็จะสบมาอีกสองหนุ่มเพิ่นก็ขโมยคอมเมนต์อย่าง
โอ้ตั้งแต่เขามาหานเจ้านี่ก็หานอื่นบ่ได้ไปเลยได
บ่อือขอบใจขอบใจ
เอาเว้นสองสามเถื่อ
เพราะว่าเพราะว่าห้างอื่นไปติดหนี้เขาแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยบ่เลยหมด
แม่นบ่ แม่นบ่กอย
แมน
ตอนนั้นบ่ฮู้จักแล้วเป็นยังไง
อือ หยุมแท้ๆโดนหยุมแท้ๆโดนหยุมแท้ๆ
โอ้ยคนประหยัดเลยเลย
แม่นบ่
แม่นบ่บ่ได้อยาก
เฮ็ดหน้าใหม่แล้วบ่ได้ย้านจ้ะบ่บ่ได้ย้านเลยเอาเอาฮะอืมอือหืออือหือ
ก้าวละ
มันฮอดรถได้ซะฮอดรถได้ซะ
คนรถเนาะ
ฮอตเสียกให้อยากตามไปเบิ่งเลยเนาะ
เฮาบ่เห็นเจ้า เฮาบ่เห็นเจ้า
เฮ้ยสิโยม
สรุปสิไปบ้านอลันบะ
ไปตำลังเด้อ
โอ้ ไปตำหลังอะ
อีหลีได้
ไปมาเด้อกำลังเด้อ
โอเค โอเค โอเค
ผลิตแล้วเขาไปพ่อกันอยู่พุ่น
ได้อัดมันนี่ละสิบ่ได้ไปน้ำพลอยต้นเพิ่น
เป็นเมื่อยบ่
เพิ่นเมื่อยเด้เพิ่นสิไปสู่ที่เจ้าได้บ่สาวน้อยอายุหกสิบสี่ปีเด้
เอาผู้บ่าวน้อย เอาแต่สิบหกสิบเจ็ด
อืมเพิ่นเมื่อยเด้เนาะ
ได้เงินจะได้ก็ไปเลี้ยงผู้บ่าว
ถูกเมามอยเพิ่น
แม่คำซี
เจ้าว่าว
บ่คอยพาเว้ามันบ่เนาะ
อืม
ได้ก็ขอบมอขอบใจเด้อขอบใจขอบใจจะ
โอ้
ตามไปเอาคำสีคำสีคำสีขอบใจขอบใจขอบใจเด้อขอบใจ
ย ขอบใจเด้อ
โดยโดยโดยได้เอาไปเลยเอาไปเลย เดี๋ยวตามไปกินน้ำเดี๋ยวตามไปกินน้ำขอบใจขอบใจ
ดุแท้น้อ
กระดูนะ
คือว่ามีคนดังมาบ่
เน่เน่มันเพิ่นมาอุดหนุนเพิ่นมาแบบว่ามาเกือบเต็มเลยค่ะเต็มเนี่ยทีมงานเพิ่นแหละ
เออ
มีอย่างก็อลิตาอาเพิงอาโกยอากอยอากอย
อากอย
อากอยเพิงอากอยแล้วก็น้องน้อยสาวน้อยอย่างก็สื่อสื่อ
น้องน้อยธรรมดา
น้องน้อยบ้านนาบะ
สาวน้อยบ้านนา
สาวน้อยบ้านนาแล้วก็มี อ่าคำซีบันพีนแล้วก็มีอาอันนี้ก็คือคนหนึ่งว่าจังไดเนาะ
อาลี
อาลีซื้อพันอาลีสบซื้อพันอาลีอะหรอบ่
แม่น
เพิ่นก็มาอุดหนุนมาแล้วเพิ่นก็ส่วนไปหยังก็ไปล่างหัวงัวอยู่งานแต่งเมื่อวานนี่เด้ทุกคน
สิไปต่ออีกบ่มื้อนี้กะ
เพิ่นชวนไปต่อเพิ่นเอาไปล่าง แบบเพิ่นจะแบบจะขึ้นเฮือนใหม่เลยเด้สองอย่างรวมกันกา ได้รับปากเพิ่นแล้วก็คล้ายเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งก็สิได้ไปเนาะไปนำกันบ่
บ่ได้ไปค่ะ
ค่ะ
ขายเครื่อง
อ๋อนึกว่าค่าผัวผัวไปไปเนาะตีไก่ก็เป็นตาแซ่บเด้อผู้ใดไกลไปไกลมาแบบว่า ไปเวียงจันทน์มาจากปักเซไปเวียงจันทน์หรือเวียงจันทน์ไปไปปักเซ หรือว่าสิเข้าสวรรค์ก็อย่าลืมแหวนเด้อห้านปิ้งไก่เจ๊ kaow seno ห้านพิกัดอยู่วันคิวรถเก่าเนาะ
แม่น
คิวรถเก่าไปทางนี้ ต้องหันไปทางนี้
นี่โอ้มันบ่เห็น
เนี่ยคิวรถเก่า
เด้
ตัวนี้เขาเอาคิวรถใหม่ปะ
แม่น
ก็อยู่แถวนี่อยู่ครับเนาะงงงลืมลืมๆเท่าแล้ว ไก่มีแต่ตัวใหญ่เด้ออย่าลืมเด้อถ้าโมเห็นเจ๊ขาวก็มีน้องสาวเจเทปอยู่ห้าสองคน เจเทปเพิ่นเป็นเจ้าของห้างใหญ่ดิเนาะ
แม่นผู้จัดการใหญ่
ผู้จัดการใหญ่คุมจัดการทุกอย่างเจ๊ขาวเป็นลูกนอกมาเซเขาไม่ค่อยอยู่ห้านดอกไมแต่เจ้าของห้านอยู่นะ แม่แม่กระพุ้นละว่าอยู่ในตู้เด้เมื่อน่ะซื้อมาจากถงก่อนสามถงบะที่เห็นอยู่นะ คลิปนี้ก็สิได้จบตอนนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง จังไดก็ฝากติดตามเนี่ยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อเป็นกำลังใจให้แปลว่า เนาะบ่ให้ผ่านโฆษณาแล้วก็จะขอบคุณหลาย ๆ เด้อบายสบายดีสบายดี